สวัสดีค่ะเพชรปรับปราหน้าเป๊ะค่ะตอนนี้โชว์ทุกโชว์ก็ได้จบลงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปแอบดูพานุกันนะคะ เห็นด้านนี้ไหมคะ อันนี้พี่หัวเขียวค่ะ
สวัสดีค่ะ
โชว์พี่หัวเขียวเลิศมากเลยนะคะ
ขอต้อนรับค่ะวันนี้คุณเพชรมาเที่ยวภูเก็ตค่ะ
ขอบคุณพี่มากๆค่ะ ไปแอบดูค่ะพานุแรดมาก พานุใครอ่ะ
ผัวไม่ใช่แขก
โอเคค่ะ
เราจะปล้นแขก
อันนี้ก็น้องสาวเพชรชี่สวยมากๆเลย
พี่สาวคนไทยค่ะ
บนเวทีสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปเดินหาพี่วายโยก่อนจะเจอหรือเปล่า เดี๋ยวไปเดินหาพี่วายโยกัน เขาบอกว่าพี่วายโยปีกเหลือง พี่ทอมสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เจอตัวแม่แล้วค่ะ สวยมากพี่ทอมสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะนี่โซเชียลเหรอคะ
โซเชียลค่ะดูสิพี่ทอมเป๊ะมากดีใจที่ได้มาเจอคุณพี่นะคะ
เช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะพี่ทอมกำลังถ่ายรูปอยู่เนาะ ดูสิด้านนี้เยอะมาก ไปหาพี่เอ๋ใส่บ้าน พี่เอ๋ใส่อยู่ไหนเอ่ย เห็นนะคะด้านนี้ก็มี สวัสดีค่ะอันนี้ก็ตัวแม่อีกคนนึงนะคะสวยมากๆเดี๋ยวเดินหาพี่เอ๋ใส่กันค่ะ พี่เอ๋สวย เจอพี่เอ๋อีกแล้ว พี่เอ๋สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่สวัสดีค่ะเจอพี่เอ๋ใส่แล้วค่ะ
สวัสดีเจ้า
อยากจะบอกว่าน้องดูโชว์พี่เอ๋สะพรึงมาก
ช่วยหอมแก้มก่อน
สวยแล้วก็สง่างามมากๆเลยนะคะแล้วก็พี่สาวอีกคนนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีอีกคนนึงที่หน้าเหมือนฝรั่งที่ชอบไปกับพี่เอ๋ที่เชียงใหม่คนนี้ก็สวย
คนไหนเอ่ยก๊อกเจี๊ยบนี่กระบะขน
อันนี้พี่ออแอค่ะ
ว้าวสวัสดีค่ะเพชร
พี่ออแอก็เต้นได้สะพรึงกว่าทุกคนเลยนะคะแฟนบอกว่าเกมคนนี้เต้นได้สะพรึงมาก
โอ้ยขอบคุณ thank you เพลงน่ารักมากตัวจริง
จริงๆค่ะ ขอบคุณพี่ออแอมากอุ้ยหน้าใสมาก ขอกล้องพี่เพชรหน่อย
ขอบคุณค่ะ
มีแต่สวยๆเลยนี่พี่คนนี้ค่ะพี่ก๊อฟเจี๊ยบค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีหลายคนอยากให้เพชรมาถ่ายรูปกับพี่ก๊อฟเจี๊ยบมากเพราะพี่ก๊อฟเจี๊ยบสวยมาก
ตอนนี้มาแล้วมาถึงแล้วสวัสดี
เหมือนฝรั่งมากๆขอบคุณมากนะคะโชว์สะพรึงมาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเยี่ยมเยียนนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ Everything Jingle Bell นี่ก็อีกคนนึงค่ะนี่ก็อีกน้องคนนึงค่ะสวยมากๆเลยดีใจนะคะโชว์เลิศมาก สวัสดีค่ะพี่คนนี้ก็โชว์ประเทศจีนได้เลิศมากขอบคุณนะคะ โอเคค่ะ เหงื่อแตกบ้า น้องอุ๋ยดูกล้องหน่อย
อ๋อค่ะสวัสดีค่ะ
น้องอุ๋ยเลิศมากเลยอะค่ะเออาหอมแก้มแขกค่ะ โอเคจบภารกิจของเพชรชี่นะคะที่ไซมอนคาบาเล่โชว์เอาเป็นว่าทุกคนน่ารักมากแล้วก็ โดยเฉพาะพานุนะคะกับพี่โอนะคะน่ารักกับเพชรชี่มากๆเลยสวัสดีค่ะพี่อัง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าพี่อังตอนที่ยังไม่แต่งหน้าตอนที่อยู่บนเวที
คนละคนใช่ไหม
คนละเรื่องแล้วโชว์พี่อังที่สุดนะคะตัวแม่นะคะแล้วเพชรยอมรับค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
ขอพี่อังโชคดีค่ะ พานุอะไรยังไง
อะไรไงจ้า
ได้ครบทุกคนมาก
เป็นไงโชว์เป็นไงบ้างพี่เพชร
โชว์เลิศเลิศพานุเลิศมากต้องมานะใครไม่มาไซมอนไม่มาดูโชว์ของพานุที่เฉยมากเออเดี๋ยวก็เป็นผู้ชายอ่ะเดี๋ยวก็เป็นผู้หญิง
เห็นเล่า ใช่ไหมไม่จริงๆคือไม่ค่อยออกสื่อนะแบบนี้เนาะจริงๆชอบว่าไม่ค่อยชอบแต่ว่าเพื่อการงานเพื่อหน้าที่เนาะก็คือต้องทำ
ไม่ใช่ใช่ไหม แต่พรุ่งนี้พานุสัญญาแล้วว่าจะไปเที่ยวกทมกับพี่เพชรที่ภูเก็ตเนาะกินแล้วเหรอ
สัญญา เห็นแล้วเห็นแล้ว
อย่าได้แคร์
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจัดหนักจัดเต็มนะจ๊ะที่กทมค่ะ
โอเค
คนอื่นยังไงไม่รู้แต่รู้อนุรู้ว่าเพชรโอเค
ไม่เราเคยเป็นคู่จิ้นกันช่วงแรกๆนะคะ ตอนที่เราเล่น Socialcam กันใหม่ๆนะคะเอาเป็นว่าฝาก Socialcam พานุอีกคนหนึ่งด้วยเนาะ
พานุน้องสวยเนาะก็จะเป็นคู่กันตลอดนะ
ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่จัดการให้ในวันนี้นะคะแล้วก็ประทับใจปลื้มปริ่มมาก
ใช่ไม่เป็นไร เต็มใจเต็มที่มากจริงๆถ้าแกงพวกที่เป็นมาก็โอเคที่สุด
เดี๋ยวพรุ่งนี้แก๊งเรือค่าพานุยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ
ใครมาโทรหาพานุได้เลยเนาะ
เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เออัดหมดแก้วนะคะ
เต็มที่จัดเต็ม วันนี้โอเคนะ
ดูชุดพานุเต็มๆค่ะ โอเคพานุช่วยปิด
มีปีกด้วย
มีปีกด้วยนะคะช่วยปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
โอเคยังไงก็ฝากติดตามพี่เพชรด้วยเนาะกำลังใจให้เธอตลอดก็ดูเธอมาตั้งนานแล้วก็ได้สัมผัสตัวจริงเธอตั้งแต่ในเรื่องน้ำเพชรเนาะ
โอเค
ใครไม่รู้
เราไปเจอกันที่พัทยาแล้วรอบนึงแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายค่ลิปถ่ายอะไรกันนะคะ
ใช ไม่ได้ถ่ายคลิปถ่ายการแต่วันนี้คือเต็มที่มากก็ไม่รู้ ถ้าเราได้สัมผัสในตัวตนที่แท้จริงเราก็จะรู้ว่าอะไรเป็นยังไงโอเคเนาะ
โอเค
ไม่ได้แค่งานสร้างภาพนี้งานจิตใจนะคะจริงๆไลค์ใช่กดแชร์ชอบ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่ชอบไม่แคร์มาไซมอนนะคะแล้วก็มาหาพานุเนาะ
ใช่ค่ะฝากไว้ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบายค่ะ